Herday วันของเธอ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน โยเกิร์ตพร้อมดื่มตราไทยเดนมาร์กชิลดี ดื่มนมให้สนุกด้วยบุกเคี้ยวได้ ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป พวกเรามั่นใจ ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าสิบเอ็ด อี จากชีวิตนางงาม
ครับนี่คือมิสแกรนด์เลย
สองพันยี่สิบ ขอแสดงความยินดีกับนางสาวณัฐิชารุมชิงน้องมิวนะครับ
สู่พนักงานรับจ้างร้านอาหาร ชีวิตต้องสู้ในยุคโควิด มิลค์ ณัฐนิชา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Her Day วันของเธอค่ะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนนะคะ
Her Day วันของเธอค่ะ
เป็นเพื่อนกันทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบค่ะ
สามสิบค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเราไลฟ์สดทุกวันนะคะ ผ่านทาง
ค่ะ
Facebook Live เก้า เอ็ม คอท นั่นเองค่ะ ช่องทางนี้พิเศษนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหนของโลกก็สามารถรับชมเรื่องราวของเราได้ หรือคอมเมนต์กันเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ก็ได้นะคะ ว่าอยากจะให้เรานำเสนอเรื่องอะไร มีร้านอาหารอะไรเด็ดๆ ก็แนะนำกันเข้ามา หรืออาจจะกดหัวใจรัวๆให้กับพวกเราเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปในทุกวันก็ได้นะคะอ่ะ
ค่ะ
นันทกาวรวณิชชานันท์จาก Her Day
ดีใจดีดีดีจาก Her Day กว่าค่ะ
เขาแม่มีมงไงเอ
มีมงไงใช่เออ
อแม่เป็นอันดับหนึ่งส่วนหนูอะรองอันดับหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ยอมให้แม่เลยเพราะว่ารู้ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าอันดับหนึ่งอะปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ฮะ
รองอันดับหนึ่งก็จะปฏิบัติหน้าที่แทนไงแม่
เออเดี๋ยวนะคะ หมายความว่า
ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นมาหนูจะเสียบแทนอย่างเงี้ย
ฝนคะ ฝนไม่รู้ใช่ไหมคะว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่อยู่ยาวค่ะ ไม่ตายค่ะ
อยู่ยงคงกระพันจริงๆนะคะ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะคะ เอ๊ะทำไมวันนี้สองสาวนะ มาในลักษณะเหมือนกับเป็นนางงามนะคะ
อ่า
เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามีชีวิตต้องสู้ของนางงามท่านหนึ่งฝนค่ะ
ใช่แล้วเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการหลายๆท่านก็คงจะได้เห็นความสวยของน้องเขาไปแล้วนะคะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเธอเป็นมิสแกรนด์จากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
น้องมิ้วณัฐนิชานะคะซึ่งสวยมากๆนอกจากความสวยของน้องแล้วนะคะความสามารถเอ่ยรวมไปถึงความสู้ชีวิตของน้องนะคะหวังว่าวันนี้ที่ได้พูดคุยกับน้องอาจจะเป็นกำลังใจส่งต่อไปถึงทุกคนได้นี่นะคะเป็นภาพของน้องมิวก่อนตอนที่ประกวดนะคะและตอนประกวดมิสแกรนด์เวทีเวทีใหญ่นะแม่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ดูสิสวยมากเลยนะ ค่ะ
น้องเขาอะได้รับตำแหน่งนางงามผมสวยด้วยนะคะ
อุ้ย ค่ะ โอ้
ตะกี้นี้เราก็เห็นความสวยงามของน้องมิวเขาไปแล้วนะคะนี
ใช่ค่ะแต่น้องก็จะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมนะ
่ ใช่
แล้วก็ไม่ยึดติดกับตำแหน่ง บางคนอาจจะรู้สึกว่าอู้ฉันน่ะไปยืนอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วเนี่ย
ถูก อือฮึ
ไม่อยากที่จะรู้สึกว่าแบบไปทำอย่างอื่นนะ แต่ปรากฏว่าด้วยสถานการณ์โควิดอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ สู้ชีวิตค่ะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยงเลย งานอะไรเธอก็ทำทั้งนั้นนะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะ ต้องสู้ชีวิตอย่างที่บอกไปแล้วนะฝนเนาะอืม
อือฮึ ค่ะเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่อายทำกินนะคะยิ่งในช่วงวิกฤตแบบนี้น้องทำหมดนะคะอะไรที่สามารถดูแลตัวเองนะแล้วก็ดูแลครอบครัวได้อันนี้น้องก็ทำในร้านอาหารนะคะที่จังหวัดเลยนะคะก็
ค่ะ นี่ไง นี่ไง ค่ะ ค่ะ
ทั้งเสิร์ฟนะคะทั้งทำในครัวด้วยทั้งล้างจานน้องมิ้วสามารถทำทุกสิ่งอย่างทุกอาชีพที่น้องสามารถทำรายได้แล้วก็มาเลี้ยงดูครอบครัวด้วยนะคะอืม
ทุกสิ่ง ค่ะ ที่สำคัญคือต้องดูแลครอบครัวนี่แหละ
ใช่อันนี้สิ่งสำคัญค่ะแม่
เขาเรียกว่าเป็นแรงผลักดันให้น้องต้องสู้ชีวิตนะคะ เอ็นดูจังเลยนะฝน
เนาะเอางี้แม่แม่เดี๋ยววันนี้ให้ทีมงานอะต่อสายตรงวิดีโอคอลคุยกับน้องมิ้วเลย
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราพักกันเดี๋ยวเดียวคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าฝนให้ทีมงานนะคะต่อสายถึงน้องมิ้วแน่นอนเดี๋ยวกลับมาคุยกับน้องมิ้วกันนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ พักแล้วเอามงกุฎออกได้ไหม
<laughs> แม่เป็นอันดับหนึ่งไงแม่ต้องมีมง
โอ้อันดับหนึ่งต้องใส่มงนะแป๊บเดียวค่ะ
อืม
วันของเธอ
ยาหม่องตาถ้วยทอง ยาหม่องตาถ้วยทอง บรรเทาอาการแมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืด
เวียนหัว ยาหม่องตราถ้วยทอง
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ผมเสียละคะทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวองเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
คุณผู้ชมรู้ไหมว่า ซื้อของที่ไหนคุ้มที่สุดช็อปสนุกที่สุดของความคุ้ม ต้องช็อปมาเนีย สินค้าราคาดี การันตีคุณภาพโดย เอ็ม คอท สั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นของใช้ภายในบ้าน สินค้าไลฟ์สไตล์ สินค้าเพื่อสุขภาพ ความงาม และอื่นๆอีกมากมาย มาพร้อมโปรโมชั่นสุดคุ้ม ลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เฮียขอยาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสาม
ถ้วยทองมียาหม่องน้ำที่ไหน
มี
มันไม่มี
มี
ไม่มี
มี
ไม่
มี
มี
รู้สักทีว่ายาหม่องน้ำตราถ้วยทองสองสี่เก้าสามมีขายมานานแล้ว
ติดตามความพร้อมผลการแข่งขันและสีสันของนักกีฬาไทยในโอลิมปิกเกมส์ที่ประเทศญี่ปุ่นในข่าวภาคเช้า ข่าวภาคเที่ยง ข่าวภาคค่ำ และคู่ข่าวเสาร์อาทิตย์ของสำนักข่าวไทยกับเชียร์ไทยสุดใจโตเกียวเกมส์ สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมนี้ สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
Herday วันของเธอ
ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง สองสี่เก้าเก้า ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา ครีม เก้าหนึ่ง อี คืนความชุ่มชื่นให้แก่ผิว ทำให้รอยแตกลายดูจางลง ครีม เก้าหนึ่ง อี มีเล มีเฮกว่าเดิม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Her Day เนาะเมื่อกี้บอกไว้แล้วนะคะว่าเดี๋ยวเราจะต่อสายตรงคุยกับน้องมิวนะคะเอ๊ะต่อได้หรือยังทีมงานจ๋าต่อได้หรือยังคะลูก
อ่า
อยู่แล้วนะ
อยู่ในสายเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะขอต้อนรับน้องมิวณัฐนิชานะคะสวัสดีค่ะน้องมิว
สวัสดีจ้าน้องมิว
สวัสดีค่ะ นี่นางงามผมสวยของเราแม่สวยสมมงไหมคะ
น้องมิว
สวยมาก
ได้ยินไหมลูก
ได้ยินค่ะได้ยินแต่เสียงอาจจะดีเลย์เล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ที่ที่จังหวัดเลยเป็นยังไงบ้างคะผู้ติดเชื้อเยอะไหมคะ
เยอะมากๆเหมือนกันค่ะพี่
ค่ะ อืม
อ๋อ วันนี้กี่คนทราบไหมคะ
วันนี้เจ็ดสิบสามคนค่ะ
อ๋อฝนเยอะอยู่นะ
ค่ะอืม ส่งใจไปช่วยด้วยนะคะ
อืม
เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกๆคนเลยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามาคุยเรื่องของ อ่า การเป็นนางงามของมิ้วดีกว่า คือก่อนหน้านี้ตอนนี้คืออายุยังน้อยอยู่เลยนะแม่
ค่ะ
แล้วก็มาประกวด
ค่ะ
Miss Grand ขอย้อนกลับไปช่วงที่ตัดสินใจประกวดละกัน ใครชักชวนมาประกวด Miss Grand ที่เลยคะ
ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าวันนั้นหนูทำงานอยู่ที่ร้านค่ะ
อืม
แล้วหนูก็ไม่รู้เลยว่าพี่เลี้ยงจะส่งประกวดค่ะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วทีนี้หนูมารู้ตอนที่อ่าทางกองประกวดโทรมาว่าอ่าไซส์ชุดว่ายน้ำหนูใส่ไซส์อะไรคะ ก็
ค่ะ
อ่า
เลยงงอ่ะอะไรคะพี่เลยว่าอย่างนี้ แล้วทีนี้พี่เขาก็เลยบอกว่าอ้าวหนูลงประกวดมิสแกรนด์เลยค่ะ
อ่
อ
อะไรอย่างนี้ค่ะ
า
ืม เหมือน เหมือนเป็นการแบบเป็นโชคชะตาเนาะแม่เนาะ
อ่า
จับพลัดจับผลูได้ไปประกวด
จ้า
ใช่ค่ะ
มิสแกรนด์ที่เลยนะคะ
เอ๊ะแต่ได้ยินว่าน้องตัวน้องเองเนี่ยก็เป็นนางงามที่เดินสายประกวดอยู่แล้วใช่ไหมคะหนูเริ่มประกวดตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะลูก
เอ่อไม่เชิงว่าเป็นนางงามเดินสายค่ะพี่ ก็คือถ้าถ้าหนูมีโอกาส
ค่ะ อู้สวยนะ
ได้โอกาสจากพี่เลี้ยงส่งชื่อไปอย่างนี้หนูก็ถ้าหนูว่างหนูก็จะรับแล้วก็ไปประกวดค่ะพี่
สวย ค่ะ อืม ค่ะ
บางเวที
อ๋อ
บางเวทีอาจจะไม่ได้รางวัล แล้วก็มีบางเวทีก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาบ้างค่ะ
อ
ค่ะอ๋อแต่หนูสวยจัง
ื ม
ไม่ได้หลายเวทีค่ะพี่
เลยนะลูก
สวยสวยตั้งแต่เด็กๆเลยเนาะแม่เนาะเป็นเป็น
อ๋อ สวยนะสวย
อืม
ขอบคุณค่ะ
พี่เลี้ยง
ค่ะ
พี่เลี้ยงตาแหลมนะคะ เออ
<laughs>
<laughs> แล้วก็พอได้มาประกวด
เออ
Miss Grand ที่จังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้มาประกวด
ค่ะ
Miss Grand Thailand ที่กรุงเทพด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง เรารู้สึกตื่นเต้นไหม แล้วก็ตำแหน่งที่เราได้รับมาคือนางงามผมสวยนี่ โอ้โห ดีใจไหมคะตอนนั้น
อ่า
ดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มิวได้ขึ้นเครื่องบินค่ะ ไปกรุงเทพมหานคืรค่ะ
อ ม
ค่ะ
เออ
โอ้ชุดสวยจัง
นี่ก็ดีใจแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งในการประกวดนางงาม แล้วก็เป็นเวทีที่สาวๆทุกคนก็ใฝ่ฝันค่ะ หนูคิดว่าแบบ
ค่ะ
อืม
นั้นค่ะ
ค่ะ
จริงๆนะเขาสมบูรณ์แบบนะคะน้องฝนค่ะหน้าตาก็สวยน่ารักหุ่นก็สูงได้ที่กำลังดีของความเป็นนางงามและที่สำคัญผมน้องสวยมากเรียกว่าครบเครื่องปรุงเลยค่ะฝน
ค่ะ อืม ค่ะ ครบเครื่อง ครบเครื่องจริงๆนะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็อยาก
อืม
ขอบคุณค่ะ
จะบอก คือวันนี้ที่เราคุยกับน้องมิวนะ นอกจากความสวยที่ อ่า เราขอชื่นชมนะ น้องมิวว่าเป็นคนสวยแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่ฝนก็อยากจะชื่นชมน้องมิวเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัวอย่างในเรื่องของการทำงานแล้วก็ที่มาประกวดตั้งแต่
ใช่
เด็กๆเลย จนกระทั่งมาประกวดมิสแกรนด์นะพี่ฝนเชื่อนะว่าวัตถุประสงค์ของน้องมิวก็คือต้องการที่จะหารายได้เพื่อมาดูแลครอบครัวและตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า
อืม
ใช่ค่ะ
นี่คือจุดเริ่มต้นที่มิวแบบอยากจะมีแรงบันดาลใจที่ออกประกวดตามเวทีต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
พี่
ใช่ค่ะ
น้องมิ้วขา
อืม
น้องมิ้วดูแลที่บ้านอยู่ตอนเนี้ย ดูแลกี่คนคะ
อ่าปู่ย่าอาค่ะ
ค่ะ
ปู่ย่า คุณตา
คุณอา
คุณอาค่ะ
คุณอา
ปู่ย่า คุณอา นะคะอืม
อ๋อ นี่ไงผู้ใหญ่หมดเลยเนาะ
ค่ะ
อืม นี่แหละค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องเดินต่อไงคะ
ใช
ที่นี้นะคะ พอเรา พอเราก้าวไปถึงว่าที่น้องมิ้นบอกว่าเมื่อกี้ได้ขึ้นเครื่องบินนะ ได้มากรุงเทพด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
เรารู้สึกแล้วเนาะว่าอุ๊ยเราเนี่ยก้าวมาในจุดที่แบบแหมมันสูงแล้วนะสำหรับเด็กๆที่
ใช่ค่ะ
อืมๆๆ
ประกวดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้นะตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปละ เปลี่ยนไปแล้วหนูก็ต้องทำงานทุกอย่างที่จะดูแลครอบครัวให้ได้ ความรู้สึกมีสะดุดไหมคะว่า อุ๊ย ฉันต้องเลือกงานแล้วนะ ฉันเนี่ยเป็นนางงามนะอย่างเงี้ย มีไหมคะว่าอันนี้ทำ อันนี้ไม่ทำเลือกไหมคะ
ไม่ค่ะไม่มีว่ามิวจะเลือกงานเลยค่ะมีงานอะไรมิวก็ทำค่ะเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
ว่าคุณปู่กับคุณย่าสอนให้มิวทำงานมาตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม
อ๋อ
อ่าแล้วก็มิวก็ไม่เคยอายค่ะที่มิวทำแบบนี้เพราะว่า
อืม
มันเป็นอาชีพที่สุจริตค่ะ
ค่ะไม่อายทำกินนะแม่อันนี้เป็นตัว
นี่ไงฝนอืม ค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกนะว่าปัจจุบันนี้น้องมิวก็ยังคงทำงานที่ร้านอาหารตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นนางงามแล้วนะ ถึงแม้ว่าจะได้รับตำแหน่งจากมิสแกรนด์นำตำแหน่งนางงามผมสวยไปแล้วก็ตามนะคะ
จ้ะ
แต่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่ทำงานทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อสร้างรายได้ไปดูแลครอบครัวนั่นเอง
อ่า
ตรงจุดนี้แหละที่เราอยากจะชื่นชมน้องมิวในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือหลังจากนี้มิวดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวเราก็ยังคงถ้าหากว่ามีโอกาสมีงานเข้ามาน้องมิวก็ไม่เลือกงานเลย
อืม
ก็สามารถงานอะไรก็ตามที่สามารถสร้างรายได้ให้เราก็จะทำเต็มที่
ใช่ มิ้วจ๋าอยู่ที่ร้านเนี่ยหนูมีหน้าที่อะไรบ้างคะลูก
อืม
อ่าทำทุกอย่างค่ะพี่เสิร์ฟ
ค่ะ
ค่ะ
อาหาร
เสิร์ฟอาห
อ่า
ล้างจาน
าร
ล้างจาน
ค่ะ
ทำกับข้าว
โห
ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รับลูกค้า
ค่ะ
เช็คบิลค่ะ
อ้อ ทำเป็นหมดเยอะเลยทุกอย่างเลย
ช่วยทุกอย่างนั่นแหละอืม
ช่วยทุกอย่าง แล้วมีลูกค้ามาแล้วจำเราได้ไหมคะน้องมิว
เอ่อบางคนก็จำได้ค่ะบางคนก็จำไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้แต่งตัวสวยค่ะ
อ่าแต่วันนี้รู้แล้วแหละ
อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้มาเต็ม <chuckles>
ถ้าหากว่าแฟนๆ Herday ที่ดูอยู่นะคะ ก็จะทราบแล้วแหละว่าร้านนี้ อ๋อ คน คนนี้น้องมิวนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แต่
ร้านชื่ออะไรลูกร้านชื่ออะไร
ร้านชื่ออะไรเผื่อว่าแฟนๆจะไปอุดหนุนได้
ร้านชื่อร้านปู่ค่ะ
ร้านปู่นะคะ
อ่าฮะ
อยู่ที่จังหวัดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
มิ้วขา ได้ข่าวว่าหนูเนี่ยนะ เป็นเด็กกำพร้าด้วย
อื
นะแต่กำลังใจเธอเนี่ยรุนแรงแบบว่าสู้ชีวิตมาก
ม
อยากให้พูดถึงคุณแม่หน่อยดีไหมคะว่าตอนนี้อะไรยังไงคะ
ค่ะ
ค่ะมิวก็เป็นเด็กที่คุณแม่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็กนะคะ
ค่ะ
แล้วมิวก็อยู่กับคุณปู่คุณย่ามาตั้งแต่เด็กคุณปู่คุณย่าก็เลี้ยงมิวมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อ่าแล้วทีนี้พอโตขึ้นมาตอนม หกค่ะมิวก็ได้ตามหาคุณแม่จาก ในโซเชียลค่ะต้องขอบคุณโซเชียลมากๆค่ะที่ทำให้มิวได้เจอกับแม่ค่ะ
จ้ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าเจอกันได้ไม่นานใช่ไหมลูก
ค่ะ มิว ใช่ค่ะ
อืม
เจอกันได้ไม่นานคุณแม่ก็ได้จากเราไปค่ะ
ค่ะ
หนูก็ยังไม่ทันได้ตอบแทนพระคุณท่านเลย
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อืม แสดงความเสียใจด้วยนะคะน้องมิ้ว ถ้าหากว่าตอนนี้เรามีคำพูด อยากจะพูดอะไรถึงนางฟ้าบนสวรรค์ของเรา อยากจะพูดอะไรถึงคุณแม่บ้างคะ
ก็หนูก็รักแม่นะคะแล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้หนูเกิดมาเป็น คนที่มีคุณภาพในสังคมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ตอบแทนพระคุณท่านแต่หนูก็ทำตรงนี้ให้ท่านได้เห็นค่ะ
อืม
อืม ดีมาก
พี่ฝนเชื่อนะว่าตอนนี้คุณแม่ท่านภูมิใจในตัวมิวมากๆนะคะ
อืม
แล้วก็ อ่า ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าที่ตอนนี้มิวดูแลก็ภูมิใจมากๆเลยแต่ว่า
อืม
วันนี้ที่มิวทำทุกอย่างอ่ะแม่
ค่ะ
น้องเขามีความฝันนะว่าในอนาคตอ่ะเขาก็อยากจะเป็นคุณครู
โอ
อืม้ อ๋อ ทำไมเราถึงหลายๆคนน่ะเวลาที่ประกวดอ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีความฝันอยากจะเข้าวงการอยากจะเป็นนักแสดงเป็นนางแบบแต่มิวอยากเป็นคุณครูทำไมเราถึงมีแรงบันดาลใจอยากจะเป็นคุณครูคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นความฝันของทุกคนในครอบครัวนะคะก็คือ
อืม
ค่ะ
ปู่กับย่าคุณอาคุณพ่ออยากให้เป็นครูกันหมดเลยแล้วหนูก็ รักในอาชีพนี้อยู่แล้วค่ะหนูอยากเป็นครูเพราะว่าหนูรัก รักเด็กค่ะแล้วก็ชอบอยู่กับเด็กค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันนะคะซึ่งตอนนี้เธอก็กำลังจะทำสำเร็จละนะคะเพราะว่าเรียนทางด้านครุศาสตร์ด้วยตอนนี้การศึกษาเป็นยังไงบ้างคะมิวคือตอนนี้อยู่ชั้นปีไหนแล้วเอ่ย
ค่ะ ครุศาสตร์ค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ
อ่าใกล้จบแล้วนะคะค่ะนี่นะคะเราก็มี
อืม นี่ไง เรียนที่ไหนจ๊ะ
เรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยค่ะ
ค่ะนี่แล้วก็
โอ้เด็กคนนี้นะ
เก่งนะแม่นะแล้วก็ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ
อืม
แล้วก็เรามีภาพน้องมิ้วในชุดมหาวิทยาลัยนะคะ ให้อ่าคุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยนะคะ
ใช่
นี่นะคะ
นี่นะคนเรานะเขาบอกว่าอะไรไม่สู้สู้กำลังใจที่ตัวเองสร้างขึ้นมานะต่อสู้นะมิวนะ
ใจสู้ค่ะ อืม
หนูพูดเป็นกำลังใจให้คนรุ่นเดียวกันก็ได้ลูกสำหรับคนที่เขากำลังท้อแท้อยู่ตอนนี้นะคะลูกไหนลองให้กำลังใจกันหน่อยดีไหมคะ
ค่ะ ก็หนูขอให้กำลังใจนะคะ ทุกท่านที่กำลังท้อแท้อยู่ในตอนนี้ หนูอยากจะบอกทุกท่านว่า ถ้ามีงานอะไรก็ให้รับไว้แล้วก็ทำไม่ต้องเกี่ยงงานค่ะ ไม่ต้องเลือกงานนะคะ ก็จะได้แบบว่ามีงานมีเงิน
อืม
มีเงินเก็บ มีเงินใช้ในแต่ละวันค่ะ
ค่ะ แล้ว
อืม
สู้ๆนะคะ
อื
ค่ะ
ม ค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจของน้องมิวด้วยนะคะ
อืม
หวังว่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทุกคนนะคะ แล้วช่วงนี้ช่วงโควิด สิบเก้าแน่นอนค่ะว่าหลายๆคนได้รับผลกระทบ
ค่ะ
เช่นเดียวกันน้องมิวก็ได้รับผลกระทบนะคะ
อืม
เป็นยังไงบ้างที่หลายๆคนเรียกเราว่านางงามยุคโควิดค่ะ อืม
ค่ะ มิวก็ขอขอบคุณทุกๆท่าน แล้วก็สื่อทุกสำนักนะคะ ที่เอาเรื่องราวของมิวไปเอ่อเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้ค่ะ แล้วก็นางงามคำว่านางงามยุคโควิด
ค่ะ
นางงามสู้ชีวิต มิวก็ขอขอบคุณนะคะ
อืม
เอ่อแล้วก็ขอเอ่อให้คำขอบคุณ เอ้ยให้คำชื่นชมและเป็นกำลังใจให้มิวนี่กลับคืนไปสู่ทุกๆท่านค่ะ
ค่ะเนาะ
อืม
ก็เป็น คือหลายๆสื่อค่ะแม่ตอนนี้ก็นำเรื่องราวสู้ชีวิตของน้องมิวนะ
ใช่ค่ะ
มาเผยแพร่เผื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคน สิ่งเหล่านี้แหละก็เป็นสิ่งพลังบวกกลับไปสู่น้องมิวเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับน้องมิวเหมือนกันที่จะสู้ชีวิตกันต่อไป
อืม ค่ะ
น้องมิวค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่ฝนขอถามนิดนึงว่ามีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกท้อมาตลอด เพราะว่าเราเท่าที่เราฟังเนาะแม่เนาะน้องเป็นแบบ
อืม ท้อแบบไม่ไหวแล้วเงี้ยเนาะ
เออ น้องเป็นคนที่มีพลังบวกมากๆ แต่เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องที่รู้สึกท้อที่สุดในชีวิตอะค่ะ มีบ้างไหมคะน้องมิว
ก็อย่างที่หนูได้พูดไปนะคะ เรื่องแม่ค่ะ
อื
อืม
ม
พอหนูตามหาคุณแม่เจอแล้วใช่ไหมคะ ก็ติดต่อกันได้ไม่นาน คุณแม่ก็มาเสียชีวิตไป โดยที่หนูยังไม่ได้ตอบแทนพระคุณท่านเลยค่ะ เรื่องนี้แหละค่ะ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตของหนูค่ะ
อ๋อ
อืม
ไม่แย่หรอกลูกเพราะว่าหนูเนี่ยได้ดูแลนะคะผู้มีพระคุณที่ยังเหลืออยู่อย่างดีอย่างสุดความสามารถของหนูในตอนนี้เรียกได้ว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยเราจะไปห่วงเล่นห่วงสนุกก็ได้ถูกไหมฝนแต่ไม่มิวเลือกที่จะดูแล
ค่ะ อืม ค่ะแม่ อืม
ส่วนที่เหลือให้ดีเนี่ยนะคะ ถือว่าหนูเป็นคนเดินหน้าต่ออย่างดีมาก
ใช่
อันนี้ไม่ต้องเสียใจนะลูก และไหนบอกว่าจะไปเป็นครูอีกนะ
ไม่ต้องเสียใจ
ก็ยิ่งได้ทำประโยชน์เพิ่มขึ้นไปอีกนะหนูเนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆที่หนูกำลังจะไปสอนนี่แหละค่ะ
อืม ช่วยสังคมไปอีก
รู้ไหมว่าเราเนี่ยคุณประโยชน์ในตัวเราเนี่ยเยอะมากไม่ต้องเสียใจนะลูกเดินต่อไปค่ะอืม
อืม มีอีกเยอะ ไม่ต้องเสียใจ ใช่ค่ะ จำความทรงจำที่ดีที่มีกับคุณแม่ไว้เป็นแรงผลักดันให้กับเรานะคะ
ค่ะ
พอจะเล่าให้เราได้ฟังได้ไหมคะว่าความทรงจำที่ อ่า ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆกับคุณแม่ เล่าให้เราได้ฟังได้ไหมคะว่าช่วงเวลานั้นเรามีความสุขขนาดไหนค่ะ
ช่วงเวลานั้นนะคะ หนูก็คิดแล้วก็ดีใจว่าตัวเองจะได้มีแม่เหมือนคนอื่นแล้ว ตามหาคุณแม่พบแล้ว ตอนนั้นก็
ค่ะ
ดูชอบดูรายการวันนี้ที่รอคอยค่ะ ก็มีความคิดว่า
อืม
อ่า
อยากจะไปตามหาคุณแม่ แต่พอโตขึ้นก็ ลอง search ชื่อคุณแม่ไปใน Google แล้วก็ใน Facebook ค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าก็เจอคุณแม่จริงๆค่ะ แล้วก็เลยไปเลื่อนดูในคอมเมนต์
อืม
ก็เจอเบอร์คุณแม่ก็เลยโทรหาคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
พอโทรหากันเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็อยากมาหา
อ๋อ
แล้วก็ของสิ่งหนึ่งที่คุณแม่ให้ไว้ก็คือสร้อยทองค่ะ
ค่ะ
สร้อยทองสลึงหนึ่งค่ะ คุณแม่ให้ไว้ก่อนท่านเสียชีวิตค่ะ
อื
อ๋อ
ม
นึ
ขอบคุณที่แชร์ประสบการณ์ แล้วก็เล่าเรื่องราวให้เราได้ฟังกันนะ ก็ อ่า ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เรารู้แหละว่ายากลำบากด้วย แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เป็นความสุขสั้นๆของน้องมิวนะ
อืม
ต่อจากนี้ไปก็ขอให้ อ่า นำความทรงจำตรงนั้นเป็นแรงผลักดันให้กับชีวิตก้าว
ค่ะ
ก้าวต่อไปในอนาคต เราเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้อยากให้พูดถึงคนที่เลี้ยงน้องมิวมาด้วยนะคะ เขาบอกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กคนนี้ก็ไม่ทิ้งเลยนะ ไม่ทิ้งหนูเลย ก็คือคุณพ่อใช่ไหมคะ
คุณพ่อแล้วก็คุณปู่คุณย่าค่ะ
คุณปู่คุณย่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาดูแลเราด้วยความยากลำบากไหม
คุณปู่คุณย่านี่จะเลี้ยง
คะ
อ่า ว่าไงนะคะพี่
บอกว่าทุกท่านที่ดูแลเรามาเนี่ย ดูแลเรามาด้วยความยากลำบากเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณปู่คุณย่าก็ อ่า ดูแลมา แต่ แต่คุณปู่คุณย่าให้ความรักแล้วก็ดูแลเราอย่างดีค่ะ แล้วก็สอนให้หนูขายของตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ไม่อายทำกินไม่มีเงินน้อยตั้งแต่เด็กค่ะ
ค่ะ
อื
อ่าฮะ
ม
นี่ไง อยู่กับเขาเรียกว่าเป็นลูกปู่ลูกย่า
ใช
ลูก่ตาลูกยายเนี่ยนะกำไรชีวิตสุดๆ
ตัวอย่างที่ดี
ค่ะ
นะอืม
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีกับเรา ก็คือคุณปู่คุณย่านั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็เป็นการปลูกฝังนะคะในเรื่องของการทำงาน
อ๋อ ค่ะนี่นี่
ให้กับน้องมิวด้วยนะคะ
อืม ทุกท่านมีรอยยิ้มหมดเลยเนาะ
อืม ใช
อื่ ม แปลว่าบ้านนี้เป็นบ้านอารมณ์ดีนะเนี่ยเออ
ค่ะ
นะคะ
ใช่ค่ะ
เออ นี่เห็นไหมคะ
แล้ว แล้วหลังจากนี้ล่ะคะ อนาคตของน้องมิวหลังจากเรียนจบแล้ว หรือว่า อ่า หรืออาจจะมี อนาคตในวงการบันเทิงหรือเปล่า หรือว่าอนาคตเราอยากจะเป็นคุณครูแบบเต็มตัวเลย หลังจากนี้เราวางแผนชีวิตยังไงบ้างคะ
หลังจากนี้น้องมิวก็ขอเอ่อถ้ามีโอกาสเข้าไปอยู่ในวงการบันเทิงนะคะ มิวก็อยากทำตรงนั้นค่ะ แล้วก็
อือฮึ
อืม
ความฝันอีกอย่างหนึ่งก็คืออาชีพครูน้องมิวก็จะสอบบรรจุให้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เนาะแม่ทุกอย่างสามารถทำควบคู่กันไปได้
เออ
เรื่องของการทำงานเข้าใจเลยว่าเราก็ต้องมีรายได้เพื่อมาดูแลครอบครัวเรื่องของความฝันก็ต้องดำเนินต่อไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้เราอยากจะถามถึงคติประจำใจนะคะ
อา
สิ่งที่ทำให้มิวเนี่ยลุกขึ้นมายืนหยัดได้ทุกวันนี้คืออะไรคะน้องมิว
ค่ะ
ก็คือคิดจะบินอย่าลืมดินที่เคยเดินค่ะ
โอ
อ้ืม
คิดจะบิน อย่าลืมดินที่เคยเดินนะคะ
อย่าลืมดินที่เคยเดิน นี่เขามีมอตโต้แบบนี้เลยแม่
อืมเนี่ย
เออ ก็เป็นคำพูดแล้วก็เป็นคติประประจำใจของน้องมิว
ค่ะ
อืม
อา
เนาะ
นี่นะคะ
นี่นะคะ
คิดจะบิน
อย่าลืมดินที่เคยเดิน
อย่าลืมดินที่เคยเดินทำไมถึงยึดคติประจำใจอันนี้คะ
เพราะว่าถ้าถ้าเราแบบได้อยู่ในวงการบันเทิง ได้เป็นคนที่ทุกคนรู้จักแล้ว เราก็อย่าลืมว่าเรามาจากจุดไหนค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็กลับไปพัฒนาจุดนั้นของเราเนาะ
ค่ะ
ใช่
อืม นะคะ
ค่ะก็คือไม่ลืมต้นกำเนิด ไม่ลืมรากเหง้าของเรานั่นเองนะ
ใช่ค่ะ
อืม
คะ
โอเคขอให้หนูนี่เจริญเจริญเลยนะ
โอเค
เนี่ยฝนคือคนที่จะดูแล
ใช่
generation ต่อไปนะ
ค่ะ
คนนี้แหละค่ะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ
เนาะแม่เนาะ
ถ้าใครดูแล้วนะคะ รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย ให้ช่วยกันเนาะเพราะว่ารุ่นต่อไปก็ต้องดูแลรุ่นถัดๆไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
เราต้องอยู่เพื่อดูแลกัน
ค่ะ
นี่ อันนี้สำคัญมากมิ้นจ๋า
นะคะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมิวมากๆเลยนะคะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอให้เจริญนะ
ที่วันนี้นะคะก็มาพูดคุยกับเราพวกเรา Herday นะคะ แล้วก็ส่งมอบกำลังใจบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตให้พวกเราได้ฟังกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ มีสิ่งที่น่าสนใจรออยู่
ใช่
เพราะว่า
พรุ่งนี้มีดารา
ใช่
อะ ดาราท่านหนึ่งสมัยก่อนเนี่ย คนนี้ประกวดนางงามด้วยนะ
อาเป็นนางงามเก่าเหมือนกัน
อ่าได้ตำแหน่งนะ แล้วก็น้องก็แสดงอยู่ในวงการเราเนี่ย เขาเขาเรียกเป็นนางร้ายเนี่ยเห็นในภาพเนาะ เสียงแวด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 
อืม
แต่คุณรู้ไหมว่าชีวิตจริงนะปัจจุบันเนี่ยเดินทางธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
สายธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะพี่ตา
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกับน้องตาสุรางคณากันนะคะ
ค่ะพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดในรายการ Herday ของเรานะคะ
ค่ะ
ขอบคุณชุดสวยๆของเราสองคนจากมนสิชาด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รอดปลอดภัยจากโควิดนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย